ครับวันนี้เม็ดหลับหลับนะครับ
ใหญ่ ละเมอ
โอ้ดูมันหลับครับ
อ๋อนี่โอ้ มึงมี
ยากเอง
จะออกอ่ะ
ดู
ค่ะ
น้ำระบายบอก
คนในห้องครับ
ยาก
คิงก็เอาสี
น้ำระบายบอกน้
โอ้
ใหญ่เลยแหละ
บ่ต้องระบายคิงเอาสีนี่คอบอีกก็ได้
เขาตัดมากันเลยตก
ครับ
แล้ว
ดูมันหลับสิครับโอ้ดูปากด้วยอ่าดาดา
เอาสีนี่คอบบ่ได้ก็นะ
ดา
ไอคนถ่ายคนติด
กูกูคิดว่า
โอ้หลับได้นอนได้ขนาดนี้ครับหรือว่าดูเล่นปากยังไม่อยู่แล้วอะไม่ตื่นแล้วเออไม่ไม่ตื่นเลยเด้อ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 เออแดบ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 โอ้ยอะไรก็พูดพูดมากอ่ะพูด
มันตื่นว่ะ
นึกไปทำไม
ตายแล้วก็ละ
เดิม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 ปิดปากหน่อยปิดปากหน่อยพูดไม่ก็ไม่ว่าไอ้เจ้า
อย่ามาล้าที่เพลงกับพอเนี่ย อย่ามาล้าที่เพลงนี่กูเป็นพวกกับตื่น แหงแหงกี่มา
แมว ดูครับ
ร้อยแรงม้า น้าหนึ่ง
หมอกอ้อยล่มเนาะ
ดูครับแจกขี้หูนะครับขี้หูแล้วเลียตัวเอียครับตื่นแล้วตายยัง โอ้ยไม่ตื่นครับ
แม่มาตื่นนี่
โอ้
เดี๋ยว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 